สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มาพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆนำกัน ผักก็มีพี่น้องพี่ ป๊าดเป็นตากินว่าซั่นวะ มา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 แซ่บๆนำกันพี่น้อง ป๊าด อีหานไออาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้องบ่แม่นอีหานเด้ อาหารบ้านเฮา อืม อืม มาแซ่บพี่น้อง อืม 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 สดๆเลยพี่น้อง อืม อืมพี่น้องเอ้ย ผักขา อืมจะวางเลยสั่ง ป๊าดแซ่บเด้อพี่น้อง อือหือ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อือหือ ขนมเส้นก็มีพี่น้อง สวรรค์นะบ่ได้กินตำบักหุ่ง สองมื้อแล้วพี่น้องเนาะ ปลาก็มีพี่น้อง ปลาสลิด ว้ายพี่น้องไหลทิ่มละ อืม อืม เดี๋ยวไอ้มันฮ้อนหลายไหม อืม มันฮ้อนหลายพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีไหม อืมอืม อืม ผักชีก็เป็นพี่น้อง
ตัวหนึ่งเสีย
อืม คักคักพี่น้อง อืม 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 ป๊าดแซ่บ อืม เผ็ดดีพี่น้อง สีสันกับเผ็ดเผ็ดนะ อืม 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 พี่น้องสุดยอด อืม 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 อืมพี่น้องเอ้ย อืม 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 ตำไทยพี่น้อง อืม ของแซ่บ อืม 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 พูดได้เหรอ ปลาก็ไม่พี่น้อง อืม ปลาสลิดทอดกรอบๆเหลือง อืม อืมเผ็ดเผ็ดพี่น้อง อืม เผ็ดแล้วก็แซ่บ กระเจี๊ยบ อืม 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 ผักชีพี่น้อง อืม อืม อืมแซ่บแซ่บพี่น้องพี่น้อง อืม อืม นี่ก็สิพี่น้อง แซ่บแซ่บน้ำกันพี่น้องมา อืมอืมอืมพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีแม่ อืม อืมอืม อืม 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 อืมมันคือแล้วพี่น้อง เฮ้ยเอ้ย อืม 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 สุดยอดสุดยอด อืม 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 บ่เบิดพี่น้องเอาส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย